สวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุภูสุคน ทั้งฝั่งไทยฝั่งลาวพี่น้องอยู่ต่างประเทศทั่วโลกครับ พบพอกับช่องหนุ่มบ้านดง channel ครับผม มื้อนี้ มีเมนู ข้าวแลงพี่น้อง อยู่กลางทุ่งนา อำเภอโนนคูนจังหวัดศรีสะเกษพี่น้องมื้อนี้มา กินไก่แหน่จักหน่อย จากอุบลมาพี่น้อง มาพี่น้องไปเบิ่ง ยินว่าสิเฮ็ดลาบเป็ดว่าซั่นว่ามื้อนี้ นี่ครับอยู่เถียง เถียงนาครับพี่น้อง แต่ว่าเพิ่นก็นอน เฮ็ดเป็น บ้าน นอนอยู่หน้าเลยครับ เลี้ยงไก่เลี้ยงกา เลี้ยงเป็ด เลี้ยงงัวเลี้ยงควายไป นอนอยู่ทงอยู่หน้าเลยพี่น้องสบายไปเลย ต้องเข้าบ้าน โอ้ยหิวน้ำ ฮะ
บ่ได้เฮ็ดน้ำแข็งไว้
ใช่ละ
ฮะ
เจ็ดละบ่
เออเด้นอนแข็งแรงอยู่
โอ้ย
ยาอย่างจริง
ใช่ของปวดโจ
รอน้ำเดือด
เลี้ยง
ตาม
ครัวแล้วบ่
จักบ่หูของกระโหลก
เอากำลังต้ม น้ำร้อนครับลวก ขนเป็ด ใส่ละเป็ด ใส่โอ้ย ดอก เป็ดตัวบักใหญ่หนึ่ง
หอนลวกมือแม่ง หอนลวกมือ
อ๋อกำลัง ลวก น้ำร้อนอยู่พี่น้อง สิถอนขนมันแล้วได้ตาที่นี่ มาเด้อมาซอยกันถอนพี่น้อง ได้กินไวๆ เอากำลังสิร้อนแล้วพี่น้องกำลังร้อนแล้ว
เรียน
ใกล้แล้ว
สงสัยอยู่จังเลย
ต่อไปก็จะไป ล่นไฟแล้วพี่น้องที่นี่ ถอนเส้นใหญ่มันแล้วก็เอามา ล่นไฟเนาะพี่น้องเอาเส้นน้อยๆมันออกก่อน มามาพี่น้องแล้วแล้วแต่ที่นี่ถึงเวลากินแล้ว รวมรัดตัดตอนมา เอาตอนกินเลยเนาะพี่น้องตอนเฮ็ดตอนปรุงนั้นบ่ได้ถ่ายพี่น้องเบิ่งเด้อ คลิปมันสิยาวโพด มามาพี่น้องมาแซ่บ นำกัน ข้าวแลงคืนนี่ทุ่มสองทุ่มแล้วล่ะ ลาบเป็ดพี่น้องลาบเป็ด กินอยู่ทุ่งไฮทุ่งนาโนนคูนศรีสะเกษพี่น้องมื้อนี้ จากเถียงนาตาโลยพี่น้อง ครับหลังจากไอ้กินลาบเป็ดแล้วก็ประมาณสามทุ่มกว่าๆแล้วพี่น้อง ก็สิกลับ เถียงนาหม้องที่พักอาศัยเนาะครับพี่น้องมื้อนี้บ่ได้ถ่ายตอนย่างกลับเด้อพี่น้องมันเป็นสีวิงๆมื้อนี้ก็เลยบ่ได้ถ่ายให้เบิ่ง ตอนย่างกลับ เอาไว้พ้อกันคลิปต่อไปเด้อพี่น้อง อย่าลืม กดติดตามให้ในเด้อพี่น้องช่องหนุ่มบ้านดง channel ครับผม เอาไว้พ้อกันคลิปต่อไปครับ โชคดีมีความสุขสุผู้สุขคนเด้อพี่น้อง สวัสดีครับผม